คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะกระทรวงคมนาคมตรวจความพร้อมเส้นทางคมนาคมและมอเตอร์เวย์ก่อนเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้
ครับ
สองเส้นทางด้วยกันนะคะพร้อมกับสั่งหยุดทุกโครงการก่อสร้างและคืนผิวจราจรเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเรื่องนี้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านเปิดเผยนะคะว่าได้สั่งการให้ทางกรมทางหลวงค่ะลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการทางหลวงพิเศษหมายเลขหกสายบางปะอินนครราชสีมาหรือว่า เอ็ม หก นี่แหละนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการเดินทางของประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยตลอดเส้นทางที่เปิดให้บริการให้พี่น้องประชาชนใช้บริการนั้นนะคะท่านบอกว่าต้องมีความปลอดภัยมีเป้าหมายหลักคือการลดอุบัติเหตุให้เป็นศูนย์ค่ะทางนี้กระทรวงคมนาคมจะเปิดให้บริการเส้นทางช่วงหินกองปากช่องระยะทางประมาณ
ครับ
แปดสิบห้า กิโลเมตรนะคะโดยระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เมษายนนี้
ครับ
จะเปิดให้วิ่งขาออกด้านซ้ายทางทิศทางเดียวมุ่งหน้าสู่ปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะและระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เมษายนเปิดให้บริการขาเข้ามุ่งหน้าตำบลหินกองอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีและสั่งให้หยุดดำเนินการก่อสร้างพร้อมคืนผิวจราจรทุกโครงการค่ะให้ประชาชนสามารถสัญจรได้อย่างสะดวกและปลอดภัยขณะที่ทางด้านนายอภิรัตน์ชัยวงศ์น้อยอธิบดีกรมทางหลวงท่านก็บอกว่าหลังจากลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยบนทางหลวงพิเศษหมายเลขหกสายบางปะอินนครราชสีมาหรือ เอ็ม หก ช่วงหินกองปากช่องนครราชสีมาระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรนั้นพบนะคะว่าโครงการมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะท่านบอกว่าเป็นไปตามแผน
ครับ
นะคะเป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้นอกจากนี้ทางกรมทางหลวงยังเปิดให้ทดลองวิ่งบนทางหลวงหมายเลขเป็นทางหลวงพิเศษหมายเลข เอ็ม แปดสิบเอ็ด ด้วย
ครับ
นะคะสายบางใหญ่นครปฐมกาญจนบุรีระยะทาง
อืม
เก้าสิบหกจุดสี่หนึ่ง กิโลเมตรด้วยเช่นกัน
ครับ
โดยกรมทางหลวงนะคะได้กำหนดให้ใช้สัญจรได้เฉพาะรถยนต์สี่ล้อเท่านั้น
ครับ
แล้วก็ใช้ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัยและลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุด้วยค่ะ